ดีครับ
อะไรหรือเปล่า
นี่มีของมาอวด
นี่เดี๋ยวก่อน
หนึ่งนี่
นี่นี่
สอง
ไปป้ายไฟอะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อเล่นเทคโนโลยีโอ้
นะ
เออ
เนี่ยสมัยใหม่นะเนี่ยสิงโตไม่มีเลย
ธรรมดาที่ไหน อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรเร็วๆเอามาอ่านว่าอะไรเร็ว
สอสอ
แปลว่าอะไรลูก
สาธุไม่เซ็งเฮฮามาก แล้วก็วิ่งมาหาไลออน
เดากันไป
สุดเซิงสุดเซิง
คิงคลับ
เอ่ออะไรวะ
สุดซึ้ง
อะไรวะ
อะไรวะ อะไรวะ
ไม่ไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรสุดซึ้งเหรอ
อ่า ยังไม่ใช่
เอิ่ม
อ่า
เอาใหม่แปลใหม่แปลใหม่สอทอเอ้ยสาสาธุเดินผ่านส้วมซึม
ทำไม สอซอ
ใช่ปะ
ทำไมต้องไปเกี่ยวกับส้วมด้วย สิงโตจะ สิงโตไม่เอาส้วม
สิงโตไม่เอาส้วมไม่มีการขับถ่าย
ไม่ใช่ สิงโตสุดซึ้งแล้วอะไรต่อ
วิ่งไปซบสาธุ
เออ
เออ
ใช่ปะ
ศพมันต้องของโซ่ที่สอเสือ ตบตาก็ซึ้งเลย ใช่ป่ะลูก
ยังครับยังไม่ถูกครับ
ตบตา
โอ้ยจะไงอ่ะ
ยากนะ
เออยากอ่ะ
ยากนะเดี๋ยวเฉลยเดี๋ยวเฉลยแล้วกัน
เออ
เมื่อไหร่เดี๋ยวล่ะ
ป้ายไฟป้ายป้ายไฟก็ทำไป
รอก่อนรอก่อน
นี่มีภาพ portrait ของสาธุ
ป้ายไฟก็ทำแล้วนะ
อะไรนะครับ
เผื่อจะสบตาในเนี้ย
ผ้าอะไรนะฮะ
portrait ของสาธุเป็นรูปเหมือน
ดูเปิดเปิดดูดิลูก
อ๋อได้
เหมือนมากเหมือนมาก
เมื่อเมื่อเมื่อกลางวันน่ะแอนบอกน้องไปก่อนดิ
โอ้
เมื่อวัน
ที่ที่แอนซื้อไอ้เนี่ยที่มันเป็นที่ให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำ
ให้น้ำ
สาธุอ่ะมันเป็นที่ตั้งสิงโตเปิดดูยัง
เอ่อ
ไปขวดน้ำมา
นั่น
ต้องแบบตั้งทิ้งไว้อ่ะแล้วแบบฝึกให้
ตั้ง
อ๋อ
น้องแบบใช้ให้ให้ให้น้อง
น้อง น้องหมา
ให้น้องหมา
สาธุมีแผงคอด้วย
ให้สาธุฝึก
สาธุกลายเป็นสิงโต
ไอ้สิ่ง เอ้าอันนี้มันมาเลย
อ่ะก็ดูก่อนเด
สิหมาลูกไม่ใช่สิงโตลูก
อ๋อเป็นหมามีแผงคอ
ลิ้นเหมือนสาธุไหมล่ะ
อ๋อเหมือนครับเหมือน
เหมือนป้าอิ่มไหมอ่ะ
เหมือนปลาอิ่มปะล่ะ เหมือนเปล่า
เหมือนอยู่นะ แบบนี้เหมือนกันเลย
พูดมาไหม
โอเค
เออเธอปวดฉี่แล้วจะลาก
ได้ครับผม
ถึงตอนนี้เลยครับ
โอเค
สิงโตแล้วสิงโตบอกว่าสาธุฝากขอบคุณน่ะสาธุฝากมาว่าอะไรอ่ะ
สิงโตรู้หรือยังเนี่ยที่ให้น้ำ
โหยากละตอนนี้
ป้าอิ่มทำได้เขาสื่อสารกันได้บอกน้องไป
ยาก อ่าลองลองลองดิลองดิ
ลองเทลองเทลองลองก่อนหนึ่งสอง
ลองซิว่าใช่เปล่า
ลอง
สาม
สาธุสอง
เสียงด้วยเอาเสียงด้วย
ใช่ป่ะลูก
เอาเสียงด้วย
อ๋ออะไร
อีกทีเมื่อกี้ไม่ออกเสียง
นี่
เอาเสียงด้วย
ตาต่อไปต่อไป
เดี๋ยวมีเสียงด้วย
หนึ่งสองสาม
เร็ว
ก็มีแต่ลอกเรียนเอ่ออันนี้ลอกเรียน
หมา
ๆมา
โอเคครับ
อ้าวสาธุเป็นหมาเหรอ
เออ
ไม่ก็ดูดิอาบน้ำขวดเดียวกับสาธุ